คนที่เลือกที่จะไม่รับและทิ้งไว้ ที่นั่น ทิ้งไว้เพื่ออะไรเพื่อจะได้พูดวันนี้เหรอ นี่ไงผมเดินเข้าไปเนี่ย ฟังคำผมนะ ผมจะพูดก่อน กลับกันในเดือนกรกฎาคมฉันได้รับโบนัสค่าคอมมิชชั่น ที่ได้รับจากการทำงาน ปกติยัง หายกระตุกยัง โอเค กลับกันในเดือนกรกฎาคม ฉันได้รับโบนัสค่าคอมมิชชั่นที่ได้รับจากการทำงาน 500,000 บาทมาเป็นเงินสด แต่ฉันก็เป็นคนที่เลือกที่จะไม่รับ มันเยอะกว่านั้นครับ และคุณรู้ไว้ด้วยนะครับ โทษครับ นี่ ไม่ใช่สิ่งที่คุณจะต้องได้ ค่าคอมมิชชั่นนี้ คือรายได้จากช่องผม จริงๆคุณ ไม่ต้องได้ในสิ่งนี้ รู้ไหมว่าจริงๆค่าคอมมิชชั่นเนี่ยมันควรจะเป็นค่าบำรุงรักษาบริษัทผม ควรจะเป็นค่าใดๆต่างๆเพราะนี่มันคือช่องผม รู้ไหมว่าผมไม่มานั่งแบ่งแยกนะว่าวันไหนผมไลฟ์คนเดียวแล้วผมได้ค่าคอมผมเอามาแบ่งให้คุณ 50% ทั้งหมด จริงๆคุณไม่ต้องได้ไม่มีใครเคยได้ค่านี้นะครับเพราะว่า คุณได้ค่าตัวชั่วโมงละ 2-4 แสนแล้วพอแล้ว มันเยอะกว่าคนทั่วไปที่จะได้แล้วที่มาช่วยผมขายของกันไปกันมาที่เราช่วยกัน ค่าคอมในช่วงช่องผม จริงๆคุณไม่ใช่สิ่งที่คุณจะได้ 500,000 บาทนี้ไม่ใช่สิ่งที่คุณจะได้หรือทำเป็นแกล้งทิ้งไว้ที่บ้านผม ผมต้องบอกว่ารอบแรกที่คุณมา ทำไมเราถึงคุยกันถึงค่าคอมมิชชั่น เนื่องจากว่าคุณจำได้ไหมเตียจำได้หรือเปล่าพี่ปูพี่เปิ้ลอยู่กับผมทีมงานอยู่กับผมวันนั้น วันแรก ที่เราจะเข้าไลฟ์ขายของ วันแรกที่คุณกำลังจะก้าวเข้ามาในไลฟ์ผมในการขายของ คุณจำได้ไหมว่ามันชะงักก่อนเข้า เพราะผมเห็นแล้วผมคุยกับเบสแล้วว่าเบส เขาจะมาคิดค่าสติกเกอร์ในช่องกูด้วยหรือเปล่า สักแป๊บ เตีย ล่ามนะครับน้องเตียนะ ก็เรียกมาคุยแปลกันว่า พอดีผู้หญิงคนนั้นก็ถามว่า เขาจะได้ค่าสติกเกอร์ด้วยไหมหากเข้าไป แล้วผมบอกว่า ผมตกใจมากแล้วก็บอกว่า คือเขาคงจะเห็นผมตกใจนะผมบอกว่ามันไม่ได้เพราะว่า อย่าลืมว่ามันมีวันไหนที่ผมไลฟ์คนเดียวหรืออะไรเงี้ยผมอาจจะไม่ได้มาแบ่งคุณนะค่าสติกเกอร์เวลาเข้าในไลฟ์ ซึ่งเขาเข้าใจนะครับตอนนั้นเขาก็บอกเพราะว่าอะไรรู้เปล่า ถ้าอย่างนั้นน่ะ สติกเกอร์ที่คุณได้เพราะผมน่ะที่เวลาคุณดึงผมเข้าไป ที่ช่วยกันละกันที่ผมเข้าไปแบบว่าน่ารักมีความสุขให้ทุกคนได้เห็น หรือบางทีที่คุณแทบไม่อยากให้ผมออกเพราะว่า universe มารัวๆผมเคยขอจากคุณสักบาทหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ยกเรื่อง 500,000 นี้มาผมก็ไม่ยก คอมมิชชั่น Affiliate เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่คุณควรได้ ครั้งแรกที่คุณมาเนี่ยผมก็บอกให้แม่โอนไป 50% เพราะผมรู้สึกว่าไม่เป็นไรนี่คือคนรักผมมาทำงานให้ผมมีกำลังใจเราทำงานด้วยกันวันไหนผมทำคนเดียวก็ไม่เป็นไรพี่เบลเป็นคนเสนอให้ด้วยนะครับอันนี้แล้วพี่ปูพี่เปิ้ลก็ถามความตกลงของผมว่าให้ไหมทั้งที่จริงๆมันไม่ต้องให้ก็ได้ 50% ผมให้ครับผมให้ค่าตัวที่ชั่วโมงหนึ่งหลายแสนแล้วก็ให้ค่า Affiliate ด้วย 50% แต่ผมจะบอกให้ว่าความมันไลมันเกิดกับผมครับ รอบแรกแม่ผมโอนเงินไปให้นะครับผมค่า Affiliate แต่รอบสอง พอเขากลับมาอีกรอบเนี่ยผมขอนะผมบอกทีมงานผมจริงว่า ผมขอไม่แบ่งนะครับเงินในส่วนนี้ผมขอมาเป็นค่าบำรุงรักษาบริษัทของผมมาจ่ายค่าน้องๆของผมมาซื้อของให้ผมมีความสุขบ้าง นี่คือเงินที่ผมควรได้ครับ และผมให้ค่าตอบแทนคุณแบบอย่างเยอะมากแล้วอะมากกว่าดาราไทยหลายๆคนด้วยจริงเปล่า และที่สำคัญผมยังให้คุณนะครับ พอดีผมมีเงินสดนะครับผมก็เลย ให้คุณบอกเอากลับไปเลยเนี่ย อีกเนี่ยสุดท้ายเนี่ยอันเนี้ยที่ว่ามันเป็นเนี่ยไอ้ที่ผมแบบก่อนตกลงนะผมก็ยังเคลียร์ชัดนะครับพี่เบลเป็นคนเคลียร์หลังบ้านให้ว่ามันยังมีของที่ว่าชาลีไปตกลงไว้ว่าอาจจะแบ่งให้ก็เลยต้องให้ครับผมก็เป็นคนใจผมก็เอา500,000เนี่ยให้เขานะครับ เขาก็เอาแหละครับตอนแรกนะครับแต่ว่าคือแล้วก็เขาจะกลับเกาหลีครั้งล่าสุดตอนนู้นนะผมพยายามยัดนะครับยัดใส่กระเป๋าเขานะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยดีนะก็ให้เงินสดคุณไปด้วยให้ด้วยความเสน่หาให้ด้วยความชอบของผม คุณก็เอาไปแลกแล้วก็เอากลับไปที่ประเทศคุณสบายๆนะเอากลับได้รอบละ300,000มั้งอะไรเนี่ยก็คือแบบว่า คุณเอาไปใช้นะ เนี่ยครับ ทิ้งไว้ที่สตูดิโอ แล้วก็มาอ่านเจอวันนี้ครับอ๋อ คอมมิชชั่นที่ฉันได้รับจากการทำงาน 500,000 บาทมาเป็นเงินสดแต่ฉันก็เป็นคนเลือกที่จะไม่รับและทิ้งไว้ที่นั่นค่ะ ฉันทำถึงขนาดนี้ ขนาดนั้นเพราะหวังว่าที่นั่นจะเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปอีกฉันบอกกับทุกคนเลยว่าฉันไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง อยากให้ที่นั่นเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปอีกอันดับแรกเสมอค่ะ ขอบคุณ มากๆครับ เพื่อนๆ ไม่เกิน1อาทิตย์นะครับผม ใครรวยไม่ต้องสนใจนะครับ ไม่เกิน1อาทิตย์นะครับผม ขอพูดเฉพาะคนไม่มีตังค์หรืออะไรนะครับ ไม่เกิน1อาทิตย์นะครับ บริษัทผมจะลองเป็นการกุศลนะครับ 500,000 นี้ ติดค้างคาใจผมไม่ได้อยากได้นะครับผมจะมาแจกภายในไม่เกิน1อาทิตย์เนี่ยผมจะหาวิธีแจกแบบไม่ให้มันผิดกฎจำคำไว้คนเลย 500,000 บาทเนี่ยผมไม่เอาครับ ไม่ประชดครับ คุณเตรียมมาร่วมสนุกอะไรกับของผมแล้วก็รับไป จริงๆนะ มันเป็นเรื่องที่สนุกสนุกนะเพื่อนดี ไม่เอาหรอกถ้าต้องมาติดอะไรในชีวิตผมแบบนี้นะ จริงคนดูผมก็มีคนสบายมีคนลำบาก ผมจะบอกว่าไปช่วยที่อื่นผมก็ช่วยแต่ผมไม่ได้ออกมาพูดหรอกแต่ผมจะบอกว่าเนี่ย เดี๋ยวเรามาหาวิธีเล่นอะไร แจกกันไหมเผื่อคนนี้เดี๋ยวไปซื้ออะไรมาเดี๋ยวมาแจกเดี๋ยวผมหาวิธีให้นะครับไม่เกิน1อาทิตย์นะครับพอดีผมว่างอยู่ด้วย ผมลืมอะไรหรือเปล่าวะทำไมผม ที่ว่าเขาต่อรองอันนี้นะผมเลยต้องมีการให้ affiliate ทั้งที่จริงๆมันเป็นของผมนะ คืนกำไรแฟนคลับครับผมน้ำท่วมมีคนช่วยเยอะบ้านผมก็ช่วยกันเยอะ ขอคืนกำไรอะไรนะ FC ที่ดูผมโดยที่ ให้แบบว่าไม่ใช่ผมไม่ได้ต้องการกำลังใจใครจะเลวใครชั่วใครด่าผมก็มาเถอะเดี๋ยวไม่เกินอาทิตย์แต่ผมจัดการมาผมรับไว้ไม่ได้นะผม รู้สึกว่ามัน ไม่เครียดนะผมไม่ใช่คนนี่นะครับผมไม่สนใจเรื่องพวกนี้ด้วยผมบอกให้ ตอนเด็กๆผมจะบอกให้ว่าเงินนะซื้อผมไม่ได้หรอก ตอนผมเป็นวัยรุ่นผมจะบอกให้ว่าผมไม่มีตังค์นะ เงินก็ซื้อผมไม่ได้ แต่ตอนโตเนี่ยเงินซื้อผมได้ <laughs> เยอะก็ทั้งหมดแล้วสำหรับวันนี้หากไม่ได้แก้ไขตอบโต้เรื่องที่จริงเป็นไงความจริงมันเกิดขึ้นยังไงเขียนพูดว่าใครมีใครบางคนพยายามทำลายไม่หวังว่าแล้วมัน หมดยังเนี่ย5 หน้าที่ผมเจอมัน อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมกลัวมากนะครับรู้ป่ะผมกลัวเรื่องหนึ่งมาก ผมรู้สึกผิดที่ผมออกไปพูดบางอย่างแล้วอาจจะทำให้คนที่ผมรักคนหนึ่งเขาอาจจะคิดอะไรไม่ดีคิดแบบ หรือต้องหนักใจต้องมาโดนคนถล่มผมรู้สึกผิดมากนะครับในใจหลายๆอย่าง ที่แบบ ผมแม่งทำไมผมไม่แบบออกมา ไม่ต้องพูดอะไรก็ได้ไม่ต้องพูดแน็กไม่ต้องพูด แต่พอผมเห็นว่า มันมีอะไรอีกหลายอย่างนะที่พวกคุณ ไม่ได้รู้ไม่ได้อะไร ผมรู้สึกว่าไม่ได้ผมอึดอัด ครอบครัวผมก็อึดอัด ใครจะมาไลฟ์ก็ไลฟ์ไม่ได้เพราะว่า ต้องมาโดนถามเรื่องของน้องชาย เอาเป็นว่า คำพูดของผมผิดตรงไหนนะครับ แก้ไขได้เต็ม 100% ผมก็พร้อมที่จะแก้ไขในส่วนของผมอีก ผมจะพูดเป็นลอยๆแล้วกันว่า มันเป็นเรื่องที่ผมยังไม่อยากพูดอะไรหลายๆอย่างนะ ตี 2ถึงเช้าอะไรเงี้ย วันนี้แค่นี้พอแล้วแหละ แล้วก็ ผมไม่ได้อยากมีปัญหากับใครอีกคนนะครับ อีกคนนึงเนี่ยที่ผมจะมีปัญหาเนี่ย ไม่เป็นไรเรื่องนี้ไว้ก่อน เจ้าของผลิตภัณฑ์บางอย่างนะครับ ผมรู้สึกว่า ออกมาพูดอะไรที่มันแบบ รู้ป่าวว่าคุณทำให้คนมาด่าผมเยอะแยะมากมายว่าชาลีไม่รับผิดชอบงานไม่รับผิดชอบงาน ผมลืมไปกลัวไม่เคลียร์ผมยังย้ำก่อนนะว่าผมรัก ผู้หญิงคนนี้มากนะครับ ผมพูดจริงหรือพูดไม่จริงคุณลองคิดดูดีๆนะผมพูดกับคุณคำหนึ่งว่า ช่วงระหว่างก่อนที่จะกลับไปนะช่วงที่แบบ คุณหงุดหงิดหรืออะไรหลายๆอย่างอะผมจะบอกว่าผมก็อดทนในหลายๆอย่างเหมือนกันคุณจำได้ไหมที่ชาลีพูดว่าคุณรู้จักคำว่าอดทนกับสู้ๆชาลีพูดว่า now Charlie have problem นะชาลีมีปัญหา คุณอดทน สู้ๆกับผมแค่ช่วงนี้ก่อนได้ไหม ผมพูดจริงๆนะครับผมพูดแบบนี้กับเขาจริงๆนะครับ พี่หมีอยากออกข้างนอกนะครับเดี๋ยวเปิดประตูให้นะ